นี่นะคะ ใช้ตัวไหนในการกำจัดคะเนี่ยจะดูใกล้ๆนะคะ อันนี้พวกนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่ง นาเรามันก็ข้าวไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นก็ไม่เต็มที่นะคะ สาเหตุที่เราต้องไปตกกล้านะคะทีนี้ เราก็ จะมาสำรวจแปลงนานะคะว่าในแปลงนาเราเจอหญ้าอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ หญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นป้องๆแดงๆแบบนี้แล้วเวลาที่เขาโตเขาจะกอใหญ่มากเลยนะคะ ใครรู้วิธีกำจัดหญ้าชนิดนี้นะคะช่วยบอกหน่อยนะคะว่าแบบนี้เขาเรียกหญ้าอะไรและใช้อะไรในการกำจัดหญ้าแบบนี้ในแปลงนานะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาแข่งกับข้าวเลยนะคะ คือถ้าหญ้าตัวนี้เขาโตเขาจะเหยียบข้าวตายหมดเลยนะคะ เนี่ย เมื่อก่อนนาเราไม่มีนะคะเดี๋ยวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะมากนะคะ ใครรู้นะคะก็บอกเราด้วยนะคะว่าใช้อะไรในการกำจัดนะคะเราอยาก กำจัดหญ้าชนิดนี้มากเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองก็คือหญ้าดูกไก่นี่หญ้าดูกไก่ นี่อันนี้ก็กำจัดยากมากนะคะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ อันนี้ทีแรกเราก็คิดว่าเป็นต้นข้าวนะคะ ดูไปดูมาโอ้ไม่ใช่แล้วเห็นไหมคะพอตรงไหนที่มีน้ำนะเขายิ่งเลื้อยเป็นกอนะคะเนี่ยเป็นกอเป็นกอแบบเนี้ย เนี่ย เลื้อยเริ่มเลื้อยแล้วนะคะเป็นป้อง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 นะคะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นนิ่มๆเหมือนฟองน้ำเลยนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ใครมีอะไร ที่มากำจัดได้นะคะก็ ช่วยบอกช่วยแนะนำหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ย เราเรียกหญ้าปล้องแดงเรียกหญ้าบึงนะคะ แบบเนี้ยถ้าใครเลี้ยงควายเนี่ยเขาจะชอบเกี่ยวไปให้ควายกินนะคะ เนี่ยเป็นป้องๆแบบนี้นะคะปัญหาใหญ่ในนาข้าวเราเลยนะคะ เนี่ยจะขึ้นแข่งกันกับข้าวเลยนะคะ ไม่รู้ว่า จะใช้วิธีไหนในการกำจัดนะคะ นี่นะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็มาขอคำแนะนำจากพี่ๆนะคะ เพื่อนๆลุงป้าน้าอานะคะถ้าหากใครที่รู้ว่าหญ้าชนิดนี้นะคะ ใช้อะไรในการกำจัด แล้วเขาเรียกว่าหญ้าอะไรก็ช่วยบอกด้วยนะคะช่วยแนะนำหน่อยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ กำจัดยากมากนะคะ นี่นะคะ ใช้ตัวไหนในการกำจัดคะเนี่ยจะดูใกล้ๆนะคะ อันนี้พวกนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่ง นี่ อีกชนิดหนึ่ง 3-4 ชนิดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ